ฉันนฤดีชัยโฉมนะคะ ในวันนี้นะคะเราสองคนได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่พิธีกรนะคะในงานเพชรบูรณ์
ครับ
Countdown Party สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการแข่งขันการประกวดร้องเพลงนะคะ ในวันนี้จริงๆแล้วจะมีวงทั้งหมด สิบสาม วงด้วยกัน
สิบสามวง
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ที่เธอเรียกหา ที่มาวันนี้เธอทิ้ง
ฉันรักเมืองเพชรบูรณ์สมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญา
มีแต่เธอเท่านั้นในตอนที่หลับตา เธอได้ ตื่นแต่เช้า แล้วไปออกกำลังกาย สมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญา ผู้คนจิตใจเบิกบาน เป็นบ้านเมืองอยู่สบาย เพชรบูรณ์ไม่ใช่เพียงน่าอยู่ เพชรบูรณ์เป็นเมืองอยู่สบาย
ครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วงแรกนะคะที่ได้เข้ารอบ สาม วงสุดท้ายนะคะ สามทีมสุดท้าย ได้แก่วง Annoying ค่ะ
นี่แหละครับ ทั้งสามวงนี้จะไปชิงอันดับหนึ่ง สอง สามกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมร่วมกับรุ่นพี่ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้า ปีค่ะ
อีกสามวงในพรุ่งนี้
แล้วก็ นัก ตำแหน่งเครื่องดนตรียอดเยี่ยมก็จะได้รับรางวัลในวันนั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประกาศในวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะต้องมาร่วมเขาน์ดาวน์ปาร์ตี้กับ พวกเราชาวเพชรบูรณ์ด้วยกันทุกๆคนนะคะ